สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทางใกล้ทางไกลนะคะ มื้อนี้มาพบกับช่องคุณย่า PaPlearn คือเก่า มื้อนี้คุณย่าสิพามัน ผัดปูผงกะหรี่เนาะ วัตถุดิบของเราก็มีปูนะคะทำความสะอาดแล้วเนาะ ทำความสะอาดแล้วค่ะ ล้างอย่างดีนะคะ ปู ไข่2ฟอง ต้นขึ้นช่ายหรือว่าใบตั้งโอเนาะ เรียกไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีกระเทียม ผงกะหรี่ น้ำตาล รสดีผงนัว ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ซอสฝาเขียวนะคะ มาค่ะลงมือผัดกันเลย ใส่น้ำมันลงไปค่ะ กระทะเราร้อนแล้วเนาะเราก็ใส่น้ำมันลงไปเลย ใส่กระเทียม โอ้โห ไฟแรงมากค่ะ ใส่ปูลงไปเลยค่ะ เพราะว่ากระเทียมเดี๋ยวกระเทียมมันจะไหม้ พอผัดปูได้เหลืองๆอย่างนี้เราก็ปรุงเลยนะคะ เติมน้ำไปหน่อยนึงค่ะ ผงนัวรสดีใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำมันหอยนะคะ กะเอาเพื่อนๆ ไม่มีสูตรตายตัวเนาะ กะเอา รสที่เรากิน น้ำซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ลงไปเลย งานนี้น้ำปลาไม่เกี่ยวนะคะ แล้วก็ผัด ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อย ไม่ชอบหวานเราก็กะกะเอานะคะ ใส่ประมาณนี้ ผงกะหรี่ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราเติมน้ำอีกหน่อยนึงค่ะ ตอนนี้ชิมรสนะคะ เดี๋ยวจะใส่ไข่แล้วเนาะ ใส่น้ำตาลอีกนิดนึงค่ะ ได้แล้วเราจะใส่ไข่เลยค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลย2 ฟอง ตอนนี้เราเร่งไฟได้ค่ะ เดี๋ยวรอให้ไข่เซ็ตตัวก่อนค่ะ แล้วค่อยคนเนาะ <coughs> คนเลยค่ะ ตอนนี้คน ใส่ผักลงไปค่ะ เราผัดแห้งนะคะ ผัดให้แห้ง ปิดแก๊สได้เลยค่ะ สุกแล้ว พร้อมเสิร์ฟค่ะ คุณย่าก็ชิมแล้วนะคะ กลมกล่อมมากๆ อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม จนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ที่จริงโรย พริกไทยก็ดีนะ ถ้าใครมี แต่คุณย่าหมด อะไรก็ไม่พร้อมสักอย่าง นะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆ ทางใกล้ทางไกล ทุกๆท่าน จงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน สำหรับวันนี้คุณย่าก็ขอตัวจบคลิปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย